แพท ณปภาดาราสาววาสนาดี สามีเด็กเปย์หนักให้เป็นของขวัญค่ะ นักแสดงสาวแพท ณปภา วันนี้มาเปิดใจในรายการคุยแซบโชว์ถึงสาเหตุการตัดสินใจมีลูกคนที่สองแถมแฟนหนุ่มรุ่นน้องพีชานนท์เปฉ่ำซื้อบ้านหลังใหญ่ให้เป็นของขวัญอีกด้วยค่ะ เป็นผู้หญิงที่น่าอิจฉาที่สุดในตอนนี้ใช้คำว่าว่าที่คุณสามีเปย์บ้านหลังใหญ่ให้ แพทบอกว่าจะเรียกแบบนั้นก็ได้ค่ะ ว่าที่ไม่ได้แล้วแพทให้เขาเป็นสามีไปเลย เรียกเขาสามีแบบนี้โอเคไหม พี่บอกว่าโอเคครับ สามีค่ะ เวลาไปไหนมาไหนเวลาไลฟ์ก็จะบอกว่าคุณสามีไม่อยู่ คือแพทคิดว่าคงไม่ได้มีงานแต่งอะไรอยู่แล้ว คืออันนี้ก็คุยกันเลย สามีไปบ้านหลังใหญ่ให้ ซื้อพีให้บ้านหลังใหญ่กับแพท แพทบอกว่าเขาคือของขวัญหนึ่งชิ้นเลยนะ แพทใช้เวลาดูกันมาสักพักหนึ่งแล้ว เขานั้นเสมอต้นเสมอปลายจริงๆ อีกไม่นานก็จะ3 ปีแล้ว เขาเหมือนเดิมมาก จนเราบอกว่าเธอเปลี่ยนหน่อยได้ไหม คือเขาไม่เปลี่ยนไปเลย ซึ่งแพทบอกว่าบ้านหลังนี้เอาเข้าจริงไปดูไว้แล้ว ซึ่งเราบอกว่าคุณตัดสินใจเลย เขาไม่ยอมตัดสินใจ เขาให้เรานั้นเป็นคนตัดสินใจ แล้วแพทก็บอกว่าโอเค ถ้าฉันตัดสินใจ สิ่งที่เกิดขึ้นต้องเอาไว้กลับไปที่บ้านตัวเองด้วย เวลาเดินทางแต่สุดท้าย บ้านหลังนี้แพทให้เป็นชื่อของเขาไปเลยค่ะ แพทอยากให้เขารู้สึกภูมิใจ ซึ่งแพทเคยคุยแล้วสุดท้ายเธอก็เซ็นไว้หรือยังว่าจะมอบให้ใคร เขาก็บอกว่าเซ็นแล้วให้ลูก คือเป็นชื่อของเขาแต่สุดท้ายเขาก็พูดว่าประกันที่ทำเป็นชื่อลูกหมดเลย คนที่ตื่นเต้นที่สุดก็คือเรดค่ะ ซึ่งพีได้บอกว่า ซื้อบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ให้ในโอกาสอะไร แพทบอกว่าจริงๆแล้วเขามีบ้านที่พัทยาขายทิ้งไปแล้ว เนื่องจากเขาจะไปซื้อเป็นรีสอร์ทเก่า พื้นที่มันใหญ่แพทเลยรู้สึกว่า เพื่อเขาเลยตัดสินใจขาย พอขายปุ๊บปัญหาก็คือพอมาอยู่กับเราเขาไม่มีอันเป็นด้วย เราเลยบอกว่าคุณควรมีเป็นชิ้นเป็นอัน เขาเลยบอกว่างั้นขอซื้อนอน เราซื้อเป็นเหมือนบ้านของเราไหม เราก็บอกว่าซื้อไปเลยสุดท้ายก็เป็นชื่อคุณ คุณอยากให้ใครอยู่ก็ได้ ซึ่งคนที่ตื่นเต้นที่สุดก็คือเรดค่ะ ล่าสุดคือคิดคอนเซ็ปต์ห้องของตัวเองไว้แล้วค่ะ